ประตูมันลอยอะครับ ลูกค้ามาเจอแล้วไม่ happy
บริษัทไม่ผิดหรอกค่ะ อยากไม่ตรวจเอง ช่วยไม่ได้
แบบนี้ก็เอาเปรียบลูกค้าน่ะสิคะ
ทำงานวันแรกก็เข้ากับพวกไม่ได้เลยเหรอ
หยุดนะ ไปไหน นั่งลง
น้องดาววีคิดสมาย
ใครเป็นคนดีลงานกับดร.ดนัย พวกเธอทำงานกันแบบนี้เองเหรอ
ทำไมเหรอคะบอส ดร.ดนัยไม่พอใจที่เราเสนองานเหรอคะ
เปล่า ท่านไม่ได้ว่าอะไร แถมยังโอเคกับผลงานที่เราเสนออีก พวกเธอเก่งกันมากๆเลยนะ
โอ้โหท่านประธานอะออยตกใจหมดเลยค่ะ
ท่านประธานคะ ดร.ดนัยท่านจะเซ็นสัญญากับบริษัทเราเลยไหมคะ
ยังหรอก คอนโดหรูใจกลางเมือง ท่านไม่เซ็นง่ายๆหรอก ต้องดูเอกสารก่อน
โห นึกว่าจะได้ค่าคอมสิ้นเดือนนี้
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะภายในอาทิตย์นี้ท่านเซ็นแน่นอน
อ๋อ ท่านประธานคะ วันนี้ออยจะพาทีมงานเข้าไปตรวจบ้านคุณจิรายุนะคะ
อืม ดูให้ดีๆล่ะ อย่าให้บริษัทขาดทุนนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
ยังเลยค่ะคุณพ่อ หนูเพิ่งมาวันนี้วันแรก ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ หนูปาหนันที่จะมาทำงานวันนี้วันแรกค่ะ
เด็กใหม่ ทำไมเธอถึงไม่เข้าประชุม แทนที่จะไปทำความรู้จักกับท่านประธานที่เป็นเจ้าของบริษัท
พอดีหนูเพิ่งมาวันแรกค่ะ ก็ยังไม่ค่อยกล้าค่ะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
ผู้จัดการคะ เราให้เด็กใหม่ไปด้วยก็ได้นะคะวันนี้ จะได้มีคนใช้
ไปไหนเหรอคะ
ไปไหน เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ อีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกันที่ลานจอดรถ
ค่ะ ผู้จัดการ
ลูกค้ามาเห็นน่าจะต้องดีใจกับผลงานบริษัทเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับผู้จัดการมันมีประเด็นเรื่องประตูอยู่อะครับ
ประตูประเด็นอะไรเหรอคะคุณธนบูล
ประตูมันลอยอะครับลูกค้ามาเจอแล้วไม่ happy จะเปลี่ยนไหมครับ
ไม่อะตอนทำลูกค้าก็เห็นนี่พอทำเสร็จแล้วไม่มีปัญหาได้ยังไงบริษัทไม่ผิดปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
แบบนี้ลูกค้าจะเอาเรื่องเราได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะเราส่งสเปคและแบบไปให้ลูกค้าแล้วบริษัทไม่ผิดหรอกค่ะอยากไม่ตรวจเองช่วยไม่ได้
ดีมากถ้าเราไม่ฉลาดพอเราก็จะไม่ได้เปรียบลูกค้าแบบนี้หรอก ไปดูที่อื่นกัน
ครับ
คุณธนบูลทำไมคุณไม่เอาโคมหลอดธรรมดามาติดโคมแบบนี้มันแพงนี่
แต่ในแบบให้ใช้โครงระยะ LED แบบนี้นะครับ
จริงเหรอ
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะ ผู้จัดการคะ หนูเผลอเขียนสเปคลงไปด้วยค่ะ
อะไรนะ เธอทำงานพลาดแบบนี้ได้ยังไง
หนูขอโทษค่ะ
ฉันบอกแล้วไงให้เขียนแค่โคมไฟไม่ต้องระบุรุ่น
ทำไมถึงไม่ระบุรุ่นล่ะคะ
ดีถามไว้เป็นความรู้ถ้าเราระบุรุ่นบริษัทของเราก็จะต้องติดตั้งตามรุ่นนั้นแต่ถ้าเราไม่ระบุรุ่นเราสามารถเอารุ่นไหนมาใส่ให้ลูกค้าก็ได้
ใช่บริษัทเราจะได้มีกำไรไง
แบบนี้ก็เอาเปรียบลูกค้าน่ะสิคะ
ปานนั้นอยู่ๆไปเธอก็ชินเองแหละ
ไหนเอกสารที่จะให้ฉันเซ็นแก้แบบ
อยู่นี่ครับ ที่จะเปลี่ยนก็จะมีสเปคสุขภัณฑ์ห้องน้ำสเปคแอร์ครับแล้วก็ไฟรอบบ้านนี่ครับ
ออมมาเซ็นแทนฉันสิ
ออมแอม
หนูไม่กล้าค่ะ ถ้าหนูเซ็นเกิดอะไรขึ้นหนูก็ต้องรับผิดชอบนะสิคะ
โอ๊ยไม่ได้เรื่องเลยเธอเด็กใหม่มาเซ็นสิ
เซ็นแก้แบบง่ายๆกันแบบนี้เลยเหรอคะ อย่างนี้ลูกค้าก็เสียหายนะสิคะ
เธอกล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้สรุปว่าเธอจะเซ็นหรือไม่เซ็น
หยุดนะ ไปไหน นั่งลง
เป็นเด็กใหม่ทำงานวันแรกก็เข้ากับพวกไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมอะคะ หนูเป็นคนตรงไปตรงมา อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ไม่ควรทำ
มันไม่ถูกต้องตรงไหน ที่รักษาผลประโยชน์ของบริษัท
แต่ลูกค้าเสียหาย เราจะไม่นึกถึงหัวอกของลูกค้าเลยเหรอคะ
สงสัยจะพูดดีๆไม่รู้เรื่องแล้วละมั้ง
ทำอะไรกันอะเสียงดังลั่นไปถึงห้องฉันเลย
เอาท่านประธาน พอดีเด็กใหม่ที่เข้ามายังไม่เข้าระบบกับพวกเรานะคะ ออยก็เลยจะสั่งสอน
ค่อยๆสั่งค่อยๆสอนล่ะ เด็กใหม่อาจจะยังหัวแข็ง
ค่ะท่านประธาน
จะทำอะไรอะ พวกเธอไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้นะ
ถ้าทนไม่ได้ก็ลาออกไป
คุณปานัน เธอทำอะไรของพวกเธอเนี่ย
เอ๊ะ ท่านประธานรู้จักกับเด็กใหม่คนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้สิ ก็เขาเป็นลูกสาวคนเดียวของดรดนัย คนที่เราเสนองานคอนโด100 ล้านไง
ฮะ อะไรนะคะ ลูกสาวของดรดนัย
ใช่ ฉันคือลูกสาวของดรดนัย
แล้วคุณปานันมาสมัครงานที่ออฟฟิศของเราทำไมเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะคุณปานัน
ก็คุณพ่อของฉันจะเซ็นสัญญากับบริษัทพวกเธอมูลค่าตั้ง100 ล้าน เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเธอดูแลลูกค้าอย่างดี ฉันเลยต้องปลอมตัวเข้ามาดูด้วยตัวฉันเอง และสิ่งที่ฉันเห็นบริษัทพวกเธอเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่สนใจลูกค้าเลย
ยังไงเฟิร์นกราบขอโทษคุณปาหนันแทนลูกน้องเฟิร์นด้วยนะคะ คุณปาหนันอย่าเพิ่งโกรธนะคะ
ฉันไม่โกรธหรอก แต่จะไม่มีการเซ็นสัญญาเป็นอันขาด
คุณปาหนัน คุณปาหนันคะ คุณปาหนัน
เป็นเพราะพวกเธอทำไมไม่ดูให้ดี เงินต้อง100 ล้าน
ขอโทษค่ะ
จำไว้นะคะ การทำงานบริการก็ต้องเน้นลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ ต้องให้ความจริงใจ ตรงไปตรงมา และซื่อสัตย์ ไม่ใช่หาช่องโหว่เพื่อเอาเปรียบลูกค้า เพียงแค่อยากรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ
หนูขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเก็บให้
เด็กพวกนี้นี่มาป่วนร้านเหรอ
เปล่านะคะ หนูมาดูโน้ตบุ๊กค่ะ
หรอ สภาพแบบนี้นะ จะมาซื้อโน้ตบุ๊ก เฮ้ย
คุณวันคุณเฟิร์นวันนี้ขอให้ทุกคนเต็มที่นะ บริษัทเราต้องการคนที่มีความสามารถจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆวันนี้ทดลองงานวันแรกถ้าใครทำยอดขายได้ดีก็มีโอกาสได้ทำงานที่นี่เดี๋ยวผมขอตัวไปธุระข้างนอกก่อนฝากด้วยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮ่า บุคลิกคุณสมบัติไม่ดีก็เหนื่อยหน่อยนะ วันแรกทดลองงาน ดูก็รู้แล้วว่ายังไงฉันก็ได้ทำที่นี่ แล้ววันนี้ลูกค้าก็เข้าเยอะ ฉันขายได้ตั้งหลายเครื่อง เธอยังขายไม่ได้เลยอ่ะ น่าสงสาร
อืมขอบใจที่เป็นห่วงนะวันแต่ฉันก็จะทำเต็มที่แหละ
ไม่พูดดีกว่า สู้ๆนะ
เอาสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
เชิญเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนดีคะ มีหลายราคาเลยนะคะ
เออผมอยากได้รุ่นที่มันตัดต่อวิดีโอได้อะครับ
อ๋อ ตัดต่อวิดีโอได้ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้เหรอครับ แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 21,000ค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ขายดีแนะนำเลยค่ะ
21,000ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้ล่ะครับราคาเท่าไหร่
โห คุณลูกค้าตาถึงมากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 52,000ค่ะ
อ๋อครับ
สนใจรับเลยไหมคะ
เออยังอะครับพอดีผมเข้ามาดูไว้เฉยๆอะครับ
อ๋อค่ะ ถามซะเยอะเสียเวลา งั้นเชิญคุณลูกค้าดูตามสบายเลยนะคะ
ครับ
นี่เฟิร์น เธอไปดูลูกค้าต่อหน่อยสิ ฉันจะเคลียร์เอกสาร
อืมได้สิ
เสียเวลา
ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยววันหลังผมมาซื้อนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
โธ่แต่งตัวก็ดูดี นึกว่าจะซื้อพวกเนี้ยเจอมาเยอะละ
วันเขาก็มาดูไว้ก่อนไงแล้วค่อยมาซื้อ
เห็นพูดแบบเนี้ยไม่มาซื้อหรอกเธออย่าหวังลมๆแรงๆเลย อุ้ยนู่นลูกค้าเด็กน้อยมาแล้ว รับไปแล้วกัน
สวัสดีค่ะ สนใจดูก่อนได้นะ
ค่ะ
หนูขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเก็บให้
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เก็บเอง
นี่มันเกิดอะไรเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าน้องเขาเดินสะดุดถังขยะอะ
เด็กพวกนี้นี่มาป่วนร้านเหรอ
เปล่านะคะ หนูมาดูโน้ตบุ๊กค่ะ
หรอ สภาพแบบนี้นะ จะมาซื้อโน้ตบุ๊ก
วัน ทำไมเธอพูดกับลูกค้าแบบนี้ล่ะ
ก็มันจริงนี่ งั้นเธอดูแลไปแล้วกัน หวังว่าจะขายได้นะ
สนใจเป็นตัวไหนคะ
โฟมสนใจรุ่นไหนบอกพี่เขาได้เลย
หืม ดาว ตัวนี้ดีอ่ะ ลื่นมือมากเลย
เอาเลยสิ ดีก็เอาเลย
พี่ว่าตัวนี้เหมาะนะ ได้ทั้งเรียนทั้งทำงานจบในตัวเดียวเลย
ดาว ฉันว่าฉันเอาตัวเนี้ยแหละ เดี๋ยวฉันจะกลับไปบอกแม่ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อ
งั้นเดี๋ยวพวกหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อ้าวดาว ถุงขาดนี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาถุงมาให้
ขอบคุณพี่มากนะคะที่เอาถุงมาให้
ไม่เป็นไรจ้ะ
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเฟิร์นจ้ะ
อ๋อ พี่เฟิร์น
งั้นพวกหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
นี่เฟิร์น สิ้นเปลืองถุงร้านโดยใช่เหตุ
แต่มันแค่ใบเดียวเองนะวัน ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณเช็ค เธอโดนแน่
เอาล่ะ วันนี้เป็นวันประกาศผลว่าใครจะได้ทำงานที่นี่ คนที่จะได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็คือ คุณเฟิร์นครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
อะไรกันคะ วันทำยอดขายได้มากกว่าเฟิร์นอีกนะคะ ทำไมเฟิร์นถึงได้งานนี้ล่ะคะ
เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะบริษัทผมต้องการคนที่มีใจรักในงานบริการและมีน้ำใจ ไม่ใช่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน หรือดูถูกลูกค้าเหมือนที่คุณทำกับน้องของผมไงล่ะ
น้อง เด็กพวกนี้นี่มาป่วนร้านเหรอ หรอ สภาพแบบนี้นะ จะมาซื้อโน้ตบุ๊ก
คุณเฟิร์น เดี๋ยววันนี้คุณเริ่มงานได้เลยนะ
ค่ะ
ส่วนเธอวัน รับเงินค่าฝึกงาน แล้วไปหาสมัครงานที่อื่นซะ
คุณเช็ควันขอโทษค่ะ
อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เปลี่ยนนิสัยด้วยนะ ไม่งั้นไม่มีที่ไหนรับหรอกคนแบบนี้ โชคดี